คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนหรือส่งเสริมการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับพี่น้องครับวันนี้แอดมินก็มาเชียร์กัน จะไปตามเซียนที่พี่น้องรู้จักดีได้อครับผม
ค่ะ
ครับ
มื้อนี้เพิ่นโทรมาแต่เช้าๆเด้อค่ะท่านผู้ชม เพิ่นกลับมาแล้วคืออ่าเซียนหนองคายเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ
หรือว่าเซียนแว่นตาดำเนาะ
ค่ะหรือเซียนแว่นตาดำอ่าห่างเหินไปประมาณ
ครับผม
สองสามงวดเนาะ
ครับ
ค่ะ กลับขึ้นมาแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะ
คลิปนี้เพิ่นก็ให้สัมภาษณ์พร้อมเด้อครับผม
ค่ะ
ไปฟังว่าเป็นเซียนหนองคายของแท้บ่ไปฟังเสียงเพิ่นเลยเนาะพี่น้องเนาะครับ
ค่ะเอาเพิ่นก็อาจสิจัดของขวัญปีใหม่ให้เนาะ
ครับผม
ค่ะเซียนเพิ่นก็บางท่านเพิ่นก็อยากเบรกเนาะ บางท่านเพิ่นก็อ่า
อยากมาเป็นสะพานบุญคือเก่าครับผม
ค่ะเดี๋ยวเพิ่นก็เบรกเพิ่นก็มาใหม่ค่ะ เอา
เพิ่นไปอั่นอิหยังก็ไปฝึกวิทยายุทธ <laughs> ครับก็ลองเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะแนวทางตัวเลขก็มีเขามีรุดคือว่าครับผมเอาไปเป็นแนวทางเบิ่งครับผมสำหรับเลขของเซียนหนองคายงวดวันที่สามสิบธันวาคมนี้เด้อครับผม
<laughs> ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับเก่ามาเชียร์ในเด้อครับผม
ค่ะ พอสวัสดีค่ะ
โอ้
ขอสวัสดีครับผม
ครับครับสวัสดี
ครับ
อันเป็นจั่งใดน้ออันทางพุ่นน่ะหนาวบ่
ก็หนาวอยู่กับลมล่ะช่วงนี้
จ้า
ครับ
ลมลมหัวลม
ค่ะ
มีฝุ่นแน่ฝุ่นไอ้รถมันแล่น
ครับผม
ค่ะ
เป็นจั่งใดบางอย่างเนี่ยพากันหมานบ่
อัน หมานอยู่เดะพ่ออันแต่ว่าคันแม่นบ่ได้งวดว่างหั้นนี่
แย่เลยเนาะ
แย่เลยพ่อ
ครับ
แต่ว่าพ่อได้เลยโค้งสองงวดละ
งวดนี้ล่ะบัดเพราะว่านำเชียร์ตามมาเพราะว่ามันเคยเลยโค้งสองงวดบัดมันเดินยาวเดะ
แม่นอยู่
ตามแต่หนู
ครับ
มาเอา
เขียนไว้เดะพ่อ
ครับ
อ๋อไอ้อันมันถิ่มเขียวสองงวดติ
แม่นช่วงอัน อันอิหยังก่อเลาะๆกันยานั่นแหม
ครับแม่นอยู่
ก็คิดว่าอยู่ก็คิดว่าเจ้าของเฮ็ดมันไปก็ลงช่องไปแต่ก็คิดว่าอยู่เขาเจ้าก็มักนำ
ค่ะ ค่ะ เพราะว่าน้ำเชียเขียนสถิติพ่อไว้ตลอดไปเอาปากกาแหน่เฒ่าถามได้น้ำเชีย <laughs> คันเซียนใดเพิ่นอยู่นำน้ำเชียโดนน้ำเชียเขียนไว้หมดเดะพ่อจั่งพ่อนี่ก็หลุดช่วงที่ว่าเดือนกันยาล่ะประมาณสองงวดต่อกัน
ครับ
เออ
บัดนี้ก็มาเดินดีคือเก่า
เป็นไดน้อ
ก่อนก่อนก่อนสิงวดห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ห้าเนี่ยเจ็ดห้า
เอฟซีเฮา ยังอยู่คือเก่าบ่
อืม
ศูนย์นะครับก่อนนั้นนะ
อันใดก็พ่อ
ครับ
เอฟ ซี เฮายังอยู่คือเก่าบ
อยู่คือเก่าโทรมาถามพร้อมว่าเซียนแว่นตาดำเป็นหยังคือนานลงแต่
่
ครับ
อัน
<laughs> อัน
เดี๋ยวเด้อแม่น้ำเชียว่า
อัน
เดี๋ยวไปถามพ่อเพิ่นให้บัดนี้เซียนแว่นตาดำแอนเซียนหนองคายคือเก่าเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับรู้กันเลยครับผม
ค่ะ เนาะ
มาเยี่ยมมายามมาแวะถามไถ่เป็นจังได
ครับ
ค่ะ
ซั่นดอก
อยู่ดีสบาย
เพิ่นก็
คิดฮอดคือเก่า
ดีเนาะครับเนาะ
เพิ่นก็คิดฮอดคือเก่าล่ะพ่อน้ำเชียก็คิดฮอดคือเก่า
คิดฮอดคือเก่า เออบ่ได้ถิ่มบ่ได้ปาผู้ใดดอกมาเก็บตกให้สุดท้ายจังซี่ล่ะ
จ้า
ครับ
เข้าบ่เข้าก็พิจารณาเอาก็คือเก่าหั่นล่ะผู้ใดเพิ่นที่เพิ่นรู้จักซ่องแล้วเพิ่นก็ได้เบิ่งแม่นบ่ล่ะ
แม่นอยู่พ่อ
ผู้เพิ่นไปบ่เป็นน่ะ เพิ่นก็ท่าเบิ่งมันก็บ่เห็นเออ
เพิ่นกดบ่เป็นเนาะ
ก็อยากอยากว่าเอออยากนำมาเก็บตกให้พี่น้องนำว่าเพิ่น เบิ่งบ่เป็นกดบ่เป็นผู้เฒ่าเนาะ
ค่ะแม่นอยู่พ่อ
ครับผม
เออผู้ไปกับผู้บ่หั่นล่ะก็แบ่งปันกันเข้าบ่เข้าก็แล้วแต่เนาะ
ค่ะ
ครับ
ธรรมดาล่ะพ่อเลขมันมีเข้ามีหลุด
ก็ อืม แม่นอยู่ผู้เพิ่นมักเพิ่นก็มักคือเก่าล่ะ เฮาหั่นคล้ายๆว่าอิหยังก็อันหมอลำดังอ่ะ
แม่น แม่น <laughs>
<laughs> หมอลำมันดังแล้ว
ค่ะ
เว้าไปหลายก็คือจังนั้นย่องเจ้าของเนาะ
หมอลำดังแล้ว เอามันก็เรื่องจริงเด้อพ่ออั่น
ครับ
บ่แม่นว่าญ้องเจ้าของมันมีสถิติอยู่เนาะ
แม่นอยู่ฝีมือ มีฝีมืออยู่อีหลีครับผม
ค่ะ
อืมเขาจะว่า
บ่แม่นว่า
คน
ให้สิบงวดเข้างวดเดียวโอ๊ย
<laughs>
อันนั้นก็
อันนี้ก็จะว่างวดนี้ก็ว่าอันเฮ็ดว่าสิให้ ส่งท้ายปีเก่าให้ได้ล่ะงวดนี้
ครับโอ้
ค่ะ
ขอบคุณหลาย ๆ เด้อพ่อ
สิได้สิได้ฮอดสามโตพุ่นดิ
ป๊าด
ครับผม
เอาสูตรใหม่ให้เอาสูตรใหม่ให้
สาธุ ค่ะ
สูตรใหม่บ่ครับนี่
สูตรใหม่บางอย่างนี่เขาสองงวดซ้อนๆสามโต
อ๋อ
แต่ว่าหั้งบ่ได้ลงว่ามันใหม่เลยบ่กล้าลง
ครับ
ค่ะ
บัดนี้ไปเบิ่งเจ้าของเฮ็ดไว้เข้าทั้งสามตัวโตดโอ้
โอ้
อืม
จักว่าแนวใดเนาะบัดนี้บัดเขาเจ้าก็ว่าเอ้าคือบ่ลงให้แหน่แต่ว่าก็เคยลงให้เขาเจ้าเบิ่งอยู่เขาเจ้าว่า
ค่ะ
เอ้าสูตรสูตรใหม่ของอาจารย์มันเข้าว่าซั่น ก็เลยนี่ล่ะสิมาเอาสูตรใหม่มาให้ช่องน้ำเสียนี่หามัน
ครับ
ค่ะ
เป็นจังบุญ ให้เขาเจ้า มีเงินมีทองกินปีใหม่เนาะ
ครับผม
เพราะว่ามันก็
เอาพ่อ
ทิ่มเขียวหลายงวดแล้ว
บาด น้ำเชี่ยขอเด้อพ่องวดวันที่สามสิบ ธันวาหกสิบสี่พ่อเตรียมพร้อมแล้ว
นั่นล่ะ ตารางก็คือเก่าหั่นล่ะ
ค่ะ
ตารางคือเก่าครับผม
คือเก่าแต่ว่าเลขกัน ไอ้บนสามตัวสามตัวนี่สามหางมันสิเป็นมันสิมีอยู่สามหาง
ครับ
เอาในตาราง
ครับผม
แถวบน
แปด สองห้า
แปด
แปดสองห้า
สองห้าครับผม
อ่า แถวล่าง
แถวล่าง
หก หกหนึ่งสามเด้อ
หกหนึ่งสาม
หกหนึ่งสามครับผม
อ่าอ่า
วิ่ง
ตัววิ่ง
ครับผม
ตัววิ่ง ตัววิ่งสองสาม
สองกับสาม เอาสูตรใหม่ของ
จับจับคู่บัน
จับคู่
จับคู่ บนล่างครับ
สองสองสาม
สองสาม
สองแปด
สองแปด
สองห้า
สองห้า
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเอาข้างล่าง
ครับ
แปดหกแปดห้า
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 แปดหนึ่ง
แปดหนึ่ง
แปดหนึ่งครับ
ขีดเส้นใต้
ขีดเส้นใต้
สองสาม
สองสาม
สองห้า
สองห้า
สองห้าสองห้ามา
เอา
ดูเดี๋ยวน้อง
เลข สามตัวกัน
ครับผมสามตัว บนครับผม เคยตัวเด้อสูตรนี้อาจารย์
แปด แปดแปดสองห้า
แปดสองห้ากลับมาอีกครั้ง
อืม
แปดสองสาม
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 ห้าหนึ่งสาม
ห้าหนึ่งสามได้น้ำเชียร์
หนึ่งสาม
ขีดเส้นใต้ก็แปดสองสาม
แปดสองสาม
แปดสอง
เขียนเขียนเลยพี่น้องนั่นล่ะเบิ้ง
เน้น
พ่อแต่ว่าสูตรเก่าพอพอเฮ็ดบ่นี่
ฮะ เฮ็ดแล้วเฮ็ดแล้วแต่ว่า มันมันมันเลยโค้งดูก็เลยบ่เอา
พ่อน้ำเชี่ยขอสูตรเก่านำแหน่พ่อบัดนี้
จุดเก่าบ่
จ้า
เอาไว้เอาไว้จะเบิ่งบ่
ครับ
บ่น้ำเชี่ยสิเอาอันนี้สูตรใหม่ของอันพ่อเพิ่นบัดนี้อันนี้สูตรเก่านะน้ำเชี่ยก็ยังเสียดายสูตรเก่าอยู่
บ่จุดจุดเก่าเลยเขียนเขียนไว้
ค่ะ ตาราง
ครับพ่อ
แถวบนพ่อ
ศูนย์ห้าสอง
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 ค่ะ
หนึ่งแปดสาม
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 ตัววิ่งก็หนึ่งกับสาม
หนึ่งกับสาม
บนล่างครับผม
เอาเบิดที่เก่ามันบ่เอาเบิดที่เก่ามันบ่
เฮ็ดคือเก่าพ่อ
เอาเอาจับคู่
จับคู่
ค่ะ
หนึ่งสอง
หนึ่งสอง
หนึ่งห้า
หนึ่งห้าหนึ่งห้าติดทั้งสองสูตรเลย
หนึ่งห้า
หนึ่งสาม
หนึ่งสาม
มาแถวล่าง สามสอง
สามสอง
สามศูนย์สามแปด
สาม
สามศูนย์สามแปด
มาจับคู่สามตัวกันสองหาง
จับคู่
หนึ่งห้าสาม
หนึ่งห้าสามตัวเดิม
อืม
ศูนย์ ห้าสอง
ศูนย์ห้าสอง
เท่านั้นล่ะ
อันนี้สูตรเก่า
เบิดเจียงเบิด
สูตรเก่า
สูตรเก่าสูตรที่เคยเดือดมาก
ครับ
ที่สามชื่อเสียงเซียนหนองคายกับสูตรนี่
ค่ะอ่าสูตรเก่าน้ำเชียเสียดายค่ะเพราะว่า
<laughs>
นั่นแหละเออก็ไปเปรียบเทียบกันเอามันก็เว้าบ่ได้ดอก
มัน ค่ะ
มันมุ้ยไปงูแต่ใครดอกเขามีลูกปืนสองนัดอยู่
แม่น ค่ะ
ครับ
แต่ว่ามัน
เดี๋ยวแต่เอฟ ซี ไปสิเลือกเบิ่งเอาให้เพิ่นเบิ่งรวดสองอย่างหั่น
ก็ชนกันเนาะ
งานชนกันมีหนึ่งห้าสามห้าหนึ่งสาม
อืม
พอชนกัน
อันไหนส้นกันเลือกเบิ่งเอา
ครับ
มันสองสูตรว่ามันส้นกันหลายตัวอยู่
แม่นอยู่
เพราะว่าในตารางก็บ่แตกต่างปานใดครับ
แล้วแต่ผู้มัก
อืม
แม่นบ่
ครับผม เปลี่ยน เปลี่ยนหกกับศูนย์
แม่นบ่
แม่น
อันน่ะก็จังว่ามันมันก็บ่แตกต่างกันแต่ว่าสิแตกต่างตอนจับคู่
ครับ เอาลองเบิ่งพิจารณากันเบิ่งนะครับผม
มันมัน นั่นแหละ ร่วมๆจับรวบใส่กันโลดก็ได้
ครับ
ค่ะ
ตัวใดมักบ่มักผู้ใดมักศูนย์ก็ไปเบิ่งสูตรสูตรเอ่อเก่า
อันนั้นอันว่าอันตอนแรกสูตรใหม่เนาะ
ครับ ตอนแรกสูตรใหม่ครับ
ค่ะตอนสอง
ตอนสองสูตรเก่าที่สูตรเคย
ค่ะ เข้าตลอด
สร้างชื่อเสียงให้เพิ่นนะครับผม
ค่ะ
นี่แหละ
เสียดาย
ครับเสียดายอยู่
ค่ะ
ก็บ่ได้ถิ่มดอกก็เฮ็ดไว้คือเก่าหั่นล่ะ
แม่นอยู่พ่อเพราะว่ามันน้ำเชี่ยจดไว้เนาะมันเคยหลุดสองงวดแล้วมันก็มาเดินดีแหม
ครับ
เออเออแม่นๆ
อันอัน
เพราะว่าเลยเฮ็ดตัวนี้มาว่ามันเข้าเข้าคักบางอย่างสองงวดซ้อนๆเด้
จ้า
สูตรใหม่
มันบ่แม่นเข้าสองตัวอย่างเดียวเด้น้ำเทียบบนล่างสามตัวพุ่นนะ
ค่ะ แม่นอยู่
อืม อันสูตร อันสูตรใหม่พ่อนี่ก็คือซ่อมเบิ่งก็คือมันเข้าสามตัวบ่พ่อ
สามตัวเลยทั้งบนทั้งล่างพร้อม
อืมนี่ก็เลย อยากจะมานำเสนอสูตรใหม่เลยครับผม
เออเออเออนั่น
อืม
สูตรเก่าก็อย่าถิ่มเนาะก็เบิ่งไปประกอบกันครับผม
ไปจังว่ากำลังว่าเฮาเฮามีลูกปืนสองนัดเฮาเลือกยิงเอา
ครับ
อืม
เฮาสิได้เปรียบ
เอา ครับผม
พิจารณาเอาเนาะ
ครับ
ค่ะ
พิจารณาเบิ่งเอา อันก็สิรบกวนพ่อส่ำนี้เด้อครับผมขอบคุณหลายๆสำหรับแนวทางก็ให้พี่น้อง เอฟ
ค่ะ
ซี เพิ่นจะได้เป็นอันแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยพ่อครับผม
ครับ
เพื่อได้โชคได้ลาภเนาะพ่อเนาะ
ครับครับ
ครับบ่ถิ่มบ่ปากันก็ยังเดินหน้าสู่กันต่อไปครับผม
ค่ะ
ครับแนวทาง
ครับ
ครับ
เอาพ่อน้ำเชี่ยกะสิรบกวนส่ำนี้เด้ออยู่ดีมีแรงพ่อสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับครับครับสวัสดีครับ
ครับเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อครับสำหรับแนวทางของเลขเซียนหนองคายหรือว่าอ่าเซียนแว่นตาดำครับพี่น้องครับผมเพิ่นมีสองสูตรเนาะ
อืม
สูตรใหม่กับสูตรเก่าครับผมก็ลองเบิ่งครับผม ครับท้ายคลิปนี้ก็เช่นเคยเด้อครับพี่น้อง เงินไหลกองทองไหลมาสำเร็จจงสำเร็จสาธุสาธุสาธุพี่น้อง เอฟ ซี ของเก่ามาเชียร์ Channel ขอให้พี่ให้น้องสุผู้สุคน ถูกหวยด้วยเงินตอนรับปีใหม่อ่าสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี่เด้อครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ <laughs>